กับเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาได้กรุณารับมอบสิ่งของที่ทาง นะคะ ค่ะ ทางบริษัท ทางวังบ้านนะคะบริษัท Wangnamkhiaofarm Inter จำกัดค่ะซึ่ง จัดทำในเรื่องของเรียกว่าเจลมาบริจาคพร้อมทั้งสเปรย์แอลกอฮอล์มาบริจาคจำนวน 4,000 ลิตรนะคะเพื่อมอบให้กับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมาโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาโรงพยาบาลเทพรัตน์นครราชสีมาและโรงพยาบาลชุมชนทุกแห่งในจังหวัดนครราชสีมาเพื่อสนับสนุนส่วนราชการในจังหวัดนครราชสีมาในการดำเนินงานผ่านวิกฤตโควิด -19 ครั้งนี้ค่ะ ขอ เรียนเชิญท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมาแล้วก็ท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมาท่าน รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาได้ถ่ายภาพที่ระลึกร่วมด้วยค่ะ มอบเงินเพิ่ม ที่สำคัญกับขอบพระคุณท่านในอำเภอวังน้ำเขียวนะคะเป็นผู้นำทีมงานวังบ้านนะคะมาร่วมบริจาคอีกครั้งหนึ่งค่ะ อีกหนึ่งส่วนนะคะบริษัท Wangnamkhiaofarm Inter จำกัดหรือวังว่านนะคะขอเป็นส่วนหนึ่งในการบริจาคเจลแอลกอฮอล์จำนวน 3,000 ชิ้นจะเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะที่ดิฉันถืออยู่นะคะค่ะ ให้เพื่อสนับสนุนการทำงานของเหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมาในกิจกรรมรับบริจาคโลหิตนะคะเพื่อเราจะได้ผ่านวิกฤตโควิด -19 ไปด้วยกันค่ะเรียนเชิญท่านนายกเหล่ากาชาดได้ รับมอบด้วยนะคะค่ะ ค่ะ ค่ะจะมอบสำหรับผู้ที่บริจาคโลหิตนะคะก็เรียนเชิญท่านที่มีจิตอันเป็นกุศลไปร่วมบริจาคโลหิตกันเยอะๆนะคะแต่ว่าเราจะมีวิธีการในการจัดการมีระยะห่างนะคะในการจัดการเรื่องของการบริจาคโลหิตค่ะกราบขอบพระคุณทางวังว่าน